สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่งจะมาโฆษณา liquid แบรนด์สตรอเบอรี่มรกต สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบอบาชราพิลารักษ์เลขที่ สิบสอง ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกียรติยศเสมอพงษ์เลขที่สามสิบหกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปภาวรินทร์ ภูมิบ้านเลขที่ สามสิบแปด ค่ะ ชื่อสินค้าสตรอเบอรี่มรกต เป็นลิควิดเทปลบคำผิด มีหลากสีหลายขนาด ลบแล้วสามารถใช้ปากกาเขียนต่อได้ทันที
จับถนัดมือ สะดวก ใช้งานง่าย ลบได้มิดไม่เห็นรอยปากกา ตัวเทปมีความหนา
ไม่ขาดง่ายคุณภาพดี ราคาเพียงแค่ สิบ เล็ก สิบ บาท ขนาดกลาง สิบห้า บาท ขนาดใหญ่ สามสิบ บาทค่ะ ต้องไปซื้อแล้วนะคะ
ฟาซ่ากระติกน้ำกระติกน้ำ
สำหรับวันนี้กลุ่มหนึ่งขอจบการโฆษณาเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้กลุ่มที่สองจะมาโฆษณายาดมตราหงส์ไทยสูตรที่สองครับ
ยาดมหงส์ไทยสูตรที่สอง มีส่วนผสมจากสมุนไพรหลายชนิด และมีกลิ่นหอมจากสมุนไพรต่างๆ
และสามารถช่วยบรรเทาเนื่องจากหวัดและบรรเทาอาการเวียนหัว ราคาเพียง สามสิบเก้า บาทค่ะ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะคะ
ดีครับ พวกเรากลุ่มสามวันนี้พวกเราจะมาโฆษณาหนังสือไขคดีกับโคนันครับ
ราคาที่พวกเราได้ตั้งไว้คือ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ หนังสือเล่มนี้มีคดีให้ไขถึง สิบสอง คดีด้วยกัน ภาพในหนังสือจะเป็นภาพขาวดำและมีตัวหนังสือที่น่าสนใจ
ในหนังสือจะมีเรื่องคดีที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ
และในหนังสือจะมี และภาพในหนังสือจะมีความน่ารักอยู่ในตัวค่ะ รวมทีมไขคดีไปพร้อมกันกับนักสืบจิ๋วโคนัน และขบวนการนักสืบเยาวชน ฝึกทักษะการอ่านและการวิเคราะห์เบาะแส เพื่อไขคดีลึกลับสุดมันแค่ สิบ นาทีก็ผ่อนคลายได้ สำหรับวันนี้พวกเรากลุ่มสามขอจบการโฆษณาเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ครับพวกเรากลุ่มสี่จะมาจะมาพูดโฆษณา ไอ พูดโฆษณา ไอโฟน สิบห้า เดี๋ยวเราจะเริ่มการโฆษณาเลยครับ
ฮัลโหลแม่ โทรศัพท์ค้าง โทรศัพท์กาก โทรศัพท์ดีกว่า ไอโฟนสิบห้านี่ราคากี่บาทครับ
เริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ครูครูครูมีคน
ลูกเล่นของ iPhone รุ่นนี้มี มี Dynamic Island ที่ผสมผสานระหว่างฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ สามารถปรับการทำงานได้แบบเรียลไทม์เพื่อแสดงการแจ้งเตือนและกิจกรรมต่างๆ
มีสีทั้งหมด ห้า สี สีดำ สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีชมพู กล้องหลัง สี่สิบแปด เอ็ม พี ภาพถ่ายความละเอียดสูงสุด เทเลโฟโต้ สองเท่า
ชาร์จง่ายๆด้วย ชาร์จง่ายๆด้วย ยู เอส บี Type C ตัวเครื่อง iPhone มีอลูมิเนียมรีไซเคิล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สถานที่จำหน่าย ห้างสรรพสินค้าในนราธิวาสหรือสุไหงโกลก บานาน่า บิ๊กซีนราธิวาส ร้านต่าง ๆ ข้างถนน สตูดิโอเจ็ด บิ๊กซีสุไหงโกลก
ข้อดีคือหน้าจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ความสว่างสูงสุด สองพัน นิต พร้อม Dynamic Island กล้องหลักอัปเกรดเป็น สิบแปด ล้านพิกเซล ให้คุณภาพที่ดีขึ้น ยู เอส บี Type C รองรับการเชื่อมต่อได้หลากหลาย ชาร์จเร็วสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ ตัวเครื่องเบา ถือใช้งานง่ายสีสันสวยงาม ถึงจะมีข้อดีแต่ก็ยังมีข้อสังเกตที่พวกเราต้องสังเกต คืออัตราการแสดงผลหน้าจอยังอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ไม่เป็น ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พอร์ต ยู เอส ใช้ ยู เอส บี Type C ที่ให้มาเป็น ยู เอส บี สอง ความเร็วไม่ต่างจาก Lightning ระยะถ่ายภาพ สองเอ็กซ์ เป็นการครอบตัวเครื่องจากเลนส์หลัก โปรโปรโมชั่นซื้อวันนี้แถมพรุ่งนี้ ซื้อโปรโมชั่น ซื้อโทรศัพท์วันนี้ แถมเคสทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วันนี้เท่านั้น สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม ห้า จะมานำเสนอเรื่องการพูดโฆษณาค่ะ สำหรับสินค้าวันนี้ที่เราจะมาขายนะคะ ก็คือแป้งค่ะ แบรนด์เทคแคร์ดูแลคุณค่ะ สรรพคุณมีดังนี้
สรรพคุณมีดังนี้ค่ะ แป้งกระป๋องนี้นะคะ เป็นแป้งสูตรออร์แกนิก ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใช้แล้วไม่แพ้ ไม่เป็นผดผื่น ไม่เป็นสิวค่ะ แป้งกระป๋องนี้นะคะ ผู้ใหญ่ใช้ได้ เด็กใช้ดี ใช้ได้ทั้งเช้าเที่ยงเย็นค่ะ
สำหรับราคานะคะ ปกติ สองร้อย บาท ซื้อวันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าซื้อพรุ่งนี้ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ซื้อวันนี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมลิปออยล์เปลี่ยนสีตามค่า พี เอช ค่ะ
ซื้อได้ไหมซื้อได้ไหม ซื้อแค่ลิป
เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะก็ต้องเปิดฝาแล้วก็ทาใส่มือ แล้วก็ทาลงไปบนหน้าค่ะ ใช้มือหน้าเนียน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มเจ็ดจะมานำเสนอแป้งเบบี้ไมล์ค่ะ
ขวดนี้หอมหอม รัก จากธรรมชาติ
แป้งเบบี้ ไม่เอา ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ แป้งเบบี้ บอกแล้วไม่ต้องใส่ แป้ง แป้งเบบี้ไมล์แป้งเนื้อละเอียดทาแล้วไม่ระคายเคืองผิว
กลิ่นสดใสผสานวิตามินอี บำรุงผิวเนื้อเนียน เอ้ย ไม่ ผดผื่นจ้ะ ป้องกันให้ไม่ขึ้นผดผื่น คุณพี่ทำอะไรอยู่คะ ทาแป้งค่ะ ขอทาด้วยได้ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ทาให้นะคะ
เร็ว หนึ่งสองสาม ถ่ายไว้แล้ว
ซื้อวันนี้เพียง เจ็ดสิบเก้า บาท แถมฟรีแป้งเบบี้ไมล์ขวดเล็ก อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะคะ
เย้ เฮ้ยเต็มเสื้อแล้วครับจิม
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มแปดพวกเราจะมาพูดการโฆษณาเรื่องเย็นๆนะครับ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้หนึ่งเด็กชายชัยสังคอเลขที่สาม
สองเด็กหญิงปาวลิสาเดียมพลาเลขที่ยี่สิบค่ะ สามเด็กหญิงชลินเตชาเลขที่สามสิบเก้าค่ะ
ชื่อสินค้าเย็นเย็นราคา สิบห้า บาท รายละเอียดของสินค้า เย็นเย็นมีสมุนไพรถึง สิบสอง ชนิด จากต้นตำรับสมุนไพรจีน คัดสรรผ่านกรรมวิธีลับเฉพาะรสชาติ กลมกล่อมหอมเย็น
ดื่มทุกวันเพื่อเพิ่มความสดชื่น ดับรสเผ็ดร้อนเพราะอากาศไทยเรามัน so hot มากเลยค่ะ จนทั่วทุกสารทิศให้ยกย่องให้เป็นเครื่องดื่มสู้ร้อนเย็นลึกจากภายใน ซึ่งมีสมุนไพรด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ชนิดค่ะ
หนึ่ง เก๊กฮวย สอง เจียวกูหลัน สาม เง็กเต็ก สี่ เฉาก๊วย ห้า ใบหม่อน หก หล่อฮังก๋วย เจ็ด หญ้าไผ่ แปด ถอกคำฝอย เก้า มะตูม สิบ รากบัว สิบเอ็ด ดอกสายน้ำผึ้ง สิบสอง ชะเอมเทศ นี้ยังมีรสใหม่คือรสถังหูลู่ จำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แพงแถมยังช่วยดับร้อน เหมาะกับอากาศประเทศไทยจริงๆ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
อยากกินอ่ะ ไปแล้วสินค้ากัน
ถ่ายรูป
ค่ะ พวกเรากลุ่มสอง
วันนี้จะมาโฆษณา
Garnier Skin Natural Cleansing Micellar Cleansing Water วิตามินซี Garnier Cleansing สามารถลบหน้าทำความสะอาดหน้าได้ แถมยังสามารถลบเครื่องสำอางได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ ราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองใช้ให้ดูนะคะ
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เขามาก
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยนายแบบยิ้ม
ได้แล้วแหละเดี๋ยวได้ ต่อไปนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทดลองใช้ในการลบรองพื้นให้ดูกันนะคะ ดูนะคะ
สี่สิบแล้วนะสองนาทีสี่สิบแล้วนะ สิบวิสุดท้าย
เราจะเช็ด เราจะลองเช็ดครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ เทียบกับด้านนู้น เห็นไหมคะ สะอาดขึ้นเยอะเลย ผิวเป็นไงบ้างคะ ชุ่มชื้นไหมคะ
สะอาดมากครับชุ่มชื้น
โอเคค่ะสำหรับวันนี้การโฆษณาของกลุ่มเก้าก็ขอจบการโฆษณาเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
สามสองหนึ่งเอาใหม่หนึ่ง
อ้าว
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสิบ
วันนี้พวกเราจะมาโฆษณาโยเกิร์ตพร้อมดื่มรสบลูเบอร์รี่ครับ
โยเกิร์ต
นมเปรี้ยว
สินค้ามีราคา สิบ บาทค่ะ สินค้านี้มีสี่คุณค่าค่ะ หนึ่ง มีแคลเซียม สอง มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และ ดี สาม ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ต และ สี่ มีกรดอะมิโน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิกรัมต่อหน่วยอีกด้วยค่ะ นมเปรี้ยวดัชมิลยังมีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยให้เราอิ่มท้อง และช่วยให้ เพิ่มพลังงานแก่ร่างกายเราอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดื่มนมเปรี้ยวให้ดูนะครับ อร่อยมากเลยหวาน หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมไปซื้อนะครับ ที่เซเว่นทุกสาขา
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มสิบเอ็ดจะมานำเสนอลิปออยล์ค่ะ
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับ ผมเด็กชายวชิรวิทย์หากันได้ป หกทับหนึ่งเลขที่หนึ่งครับ แล้วก็เด็กชายพิรดาวเบอร์เลาะป หกทับหนึ่งเลขที่สิบครับ
สาวเด็กหญิงธัญญาสตาร์เลขที่ยี่สิบเอ็ดป หกทับหนึ่งค่ะ
รายละเอียดมีดังนี้ครับ
Detail ของลิปนี้คือ สูตรนี้ใช้ได้กับสภาพผิวของปาก พอทาไปบนปากแล้วจะเปลี่ยนค่า พี เอช ของปากด้วยค่ะ
ทั้งช่วยให้ริมฝีปากฉ่ำโกหก ปากแลดูสุขภาพดีทันทีทันตา
จากโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้จากราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
สินค้าเพิ่งเปิดตัวใหม่ และตอนนี้กระจายไปทุกสาขาทั่วประเทศไทยแล้ว
สำหรับวันนี้กลุ่มสิบเอ็ดขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจะมาโฆษณาสไลม์ค่ะ และรายละเอียดสไลม์ช่วยกระตุ้นพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กของเด็ก
ช่วยเสริมสร้างพัฒนาและความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ ทำความสะอาดฝุ่นละอองที่คีย์บอร์ด
และเพื่อความสนุกของเด็กเหมาะสำหรับเด็กที่อายุ สาม ปีขึ้นไปค่ะ ราคาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาท หาซื้อได้ตามทางออนไลน์และร้านค้าทั่วไปค่ะ
แต่ความจริงแล้วสไลม์ก่อนจะมาเป็นของเล่นเด็ก ถูกนำมาใช้เพื่อทำความสะอาดฝุ่นละอองที่คีย์บอร์ด
ส่วนประกอบของสไลม์มีดังนี้ หนึ่ง กาว ที โอ เอ สอง กลีเซอรีนบอแรกซ์ สาม ฟองสบู่หรือน้ำ ถ้าสไลม์ยังเหลวอยู่ ให้ใส่กลีเซอรีน
ถ้าสไลม์ยังเหลวอยู่ ให้ใส่กลีเซอรีนบอแรกซ์เพิ่ม สำหรับวันนี้กลุ่ม สิบสอง ขอจบการโฆษณาเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มสามวันนี้เราจะมานำเสนอ โฆษณาครับ
สิบสามเนาะ
สินค้ามีซ่า
นักเรียนทุกคนนะคะสิบสาม
สามสิบห้าบาทครับ
สรรพคุณมีดังนี้นะครับ ใบมีด เอ หนึ่งร้อย สามารถตัดสิ่งของและวัสดุที่มีรายละเอียดมาก และในตัวคัตเตอร์จะมีจะเป็นสแตนเลสและมีปุ่มล็อกด้วยนะครับ
ใบมีด เอส หนึ่งร้อย จะเป็นใบมีดสำรองที่เขามาให้ในสินค้า ใบมีด เอส หนึ่งร้อย ใช้สำหรับตัดสิ่งของวัสดุที่ตรง ใบมีดจะมีความทนทาน
เห็นแค่เห็นแค่เฟิร์สเห็นเริ่มเริ่มจากตรงนี้
คำเตือนควรเก็บให้ห่างจากมือเด็กเล็กและความชื้นครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเย้
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาโฆษณาสีอะคริลิก marker สินค้าที่เราจะมาป้ายยาในวันนี้คือสีอะคริลิก marker ค่ะ
ส่วนราคาเนี่ยหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเลยนะคะ ราคาที่นักเรียนสามารถเก็บตังค์ออมได้เลยค่ะ
ประโยชน์ของสินค้ามีดังนี้ สีติดทนใช้ได้นานมากค่ะ
สีระบายทับกันได้
สีไม่ซึมกระดาษ
สีชัดสวยงามค่ะ
ระบายสีทับกันแล้วเนี่ย กระดาษไม่เปื่อยด้วยนะ เริ่มต้นของสีเนี่ยจะมีสองชั้นขึ้นไปค่ะ
ถ้าหากจะระบายสีทับกันควรรอให้สีตัวแรกแห้งก่อนจึงจะจึงจะระบายทับได้
ซื้อได้จากร้านค้าเครื่องเขียนต่างๆ และแอปพลิเคชัน และแอปพลิเคชัน และ และแอปพลิเคชันขายของเลยนะจ๊ะ ส่วนวันนี้กลุ่มกลุ่ม สิบสี่ ขอจบการโฆษณาสีอะคริลิก marker เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ